สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแม่นุชค่ะแม่นุชแฟนเพจนะคะ ทุกคนเอาขอโทษนะคะ ที่สวัสดีกับวันนี้เนาะ
ยังซื้อเกิดมาอย่าง
ใช่อยู่กับพ่อเยี่ยมค่ะวันนี้เราจะมีคลิปสาระกันนะคะ
สวัสดีครับ
ทุกคน
อ๋อ
อันนี้คือคอมเมนต์เขาคอมเมนต์หิมหีว่า
คือว่าซื้อเกิดไปเนี่ย
สงสารเกิ บมานะแม่นุชก็เลยไปซื้อมา มันอาจจะบ่หลวงบ่หลายดอกบ่กี่บาทดอกเนาะพี่น้องคะ
ครับ
แล้วมันมีอีกผู้นึงพี่น้อง
อยากได้ของบ่คือ
บ่แม่นถ่ายคลิปอันใดกะกกนออันชี้น้ำเงิน
เมียนอยู่เลย
อันซึ่งเป็นเพื่อนเป็นเชี่ยวกันน่ะนะ
เลยเอาให้
ก็เลยหามาให้พี่น้องมันอาจบ่หลวงบ่หลายดอกนี่อยู่ในถุงยางนี่แหละพี่น้องค่ะในถุงเฮานี่แหละ
หาบางน้อยเนาะครับเนาะ หรื อหาให้ ไอ้ฝ่ายแมวเป่า
แม่นค่ะบรรยากาศบ้านบูเฮากำลังคุณกำลังเล่นตะกร้อฟุตบอลเลยตะกร้อหลายคนตัวพี่น้อง
ช่วงยามแลงจังซี่แหละครับผมต้องเสียงดังแน่เพราะว่าไอ้ทีมงานบ้านบูเพิ่นก็เล่นตะกร้อคือเดียวกันกับประธานห้างแหละครับผม
ค่ะ แต่ว่าทีมงานของมันใหญ่แห้ง
สนุกสนานกัน
<laughs> ไปพี่น้องเฮาเอาไปให้เบิ่งเขาบ่สิมีความรู้สึกจังไดอะหะนะไปตามไปบ้านเฮาเนาะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเนี่ยทงไห้ทงหน้า
ครับผม
คุณผู้ลังคนหลันคิดหอดเมียคือใดบุเป็นนางกจอยู่คุณ เมียบ่อยู่หะนะ ป้าดแกงบ้านบูเราเยอะมากเลย สาวๆก็อยู่นะคะสาวแก้ม สาวแก้มสาวฝน กับมี FC มาเล่นเน่าของคนค่ะสวัสดีค่ะ ไปเราผมพ่อใหญ่เดียว พี่ฝ้าย
นี่เพื่อนเขาจะเอาอะไรให้ไม่รู้
เดี๋ยวก่อน เรียกฮิมหีมาก่อนฮิมหี
มี มานี่ลูกมานี่
ฮิมหีมาก่อนพี่ฝ้ายอย่าเพิ่งไปไหนอยู่นี่แหละ
มาพร้อมกัน อันนี้ของขวัญให้
เฮ้ยมีของขวัญเหรอ งูหรือเปล่างูหรือเปล่า
มีของมาฝาก
ไม่ใช่งูลูก
ไม่ใช่ไม่ใช่
สำหรับลูกเขาของขวัญ
ไหนขอดูรองเท้าหน่อย
ครับ
โอ้ยมันกระสมซื้อเนอสู ฮิมหีบ่พ่อขาดพร้อม
เกิดมันขาด
โอเคอ้าวแม่ให้
เกือบขาดเลย
เฮ้ย
นี่ครับ
ซื้อมาใหม่เลยนะมันอาจจะราคาไม่แพงมันเบาตีนนะเบาเท้า
อุ้ยรายการ ไม่ ราคาไม่แพงครับแต่ของห้างครับ
ให้รีบครับ
ให้
ให้ผมครับ
ให้บักลานี่ละ
โอ้ ขอบคุณครับ
เอาเปลี่ยนเลยลูกใส่บ่พอดีบ่
ขอบคุณครับ
แกไปแกยังออกเนี่ยโอ๊ย
งูเปล่างูเปล่า
ไม่ใช่งูลูกโอ้ย
แล้วว่าเขาซื้อเกิดมาไม่เขาให้กัดก็ได้ ไม่เจ็บมากิน
บออันนี้มันไม่กัดหรอกโอ้โห มึงก็ซื้อผักเนาะอันบักปลากระป๋องเลย
โอ้ได้รองเท้าใหม่เลยนะ
โอ้ย
แม่หยอก
คมนะครับ
ได้รองเท้าใหม่เลยนะ
โอ้โหเท่
นี่พอดี
ขอบคุณเขาเลย
โอเคเลยครับขอบคุณ
เออ
ขอบคุณเขา
ครับ
ครับ
แล้วก็ไอ้น้อยของน้อยคืออะไร
อะไรล่ะครับ
ของน้อยของเพื่อนน่ะ
คืออะไร
ส่วน
ของเพื่อนน่ะคือแบบว่าเห็นแต่ใส่กกนสีน้ำเงิน
ทำไมรู้อ่ะ
ทุกคลิปเลย ก็ดูอ่ะ อ้าวนั่นเห็นไหมจริงบ่น่ะมันนี่
โอ้ย โอ้ย
จริงด้วย
หลับตาก่อน
คือว่าอยู่
มึน
เฮ้ย
เปิดดูนะคะเปิดดูนะ
ลูกหลับตานี่ พ่ออยากพาไป
ซื้อให้ตัวหนึ่ง
ขอบคุณมากเลยเพื่อน
เลย ใช่ตัวหนึ่งมี
ขอบคุณมากเพื่อนโอ้
หวังว่าเพื่อนจะชอบนะ
ครับเพื่อน
เพราะตั้งใจซื้ออยู่แล้วยินเลย
เฮ้ย เมียกูนี่น่ะ
เอาแม่ซื้อยังไงข่อยนี่เจ้าเบิ้งอ่ะ เจ้าเบิ้งอ่ะ ฮะ
เอาชอบไหมล่ะ
ให้ข่อยใส่เกงในจังซี่ตัวจังซี่ดิ
ของใหม่เลยนะของใหม่ด้วย
นี่ให้ข่อยใส่จังซี่ดิ ถอดใส่
ดูป้ายลูก
โอ้ถอดใส่เลย
ดูป้ายลูกป้าย
ถอดใส่เลยออยบอกถอดใส่เลย
ดูครับ ดูป้าย
ถอดเลย
ดูป้าย
เอาเลย เอาเลยโกรธเพื่อนกูมาก
เอาเลย
โอ้ย
เอ้ย
ใส่สวมเลย
อะไรลูก อะไร
ไม่ถอด
โชว์เลยเหรอ
ถอดตัวนี้ออกก่อนนี่
โอ้
โชว์เลยเหรอ
พี่น้องเอ้ยโอ้ย
ใส่ได้
โอ้ ยของใหม่ยังไงสวยไหมล่ะสว้ยไหม
โอ
เนี่ย
โอ้โห
ตอนนี้เพื่อนสบายใจเลย
เออมากบ่ล่ะมากบ่ล่ะมูซื้อให้นี่แม่มากบ่
แดงต้น
โกรธก็โกรธไม่ลง
เอา
คุณเป็นคนบอกใช่ไหม
ไม่เห็นสลับข้างเอาเปลี่ยนข้างนอกเปลี่ยนข้างในสลับปิ้นหน้าปิ้นหลังอะนะเออแบบนี้นะ
สวยด้วยล่ะ
เออสวยนะเลิศนะหญิง
มีลูกไหมมีลูกไหม
ไอ้ลูกไฟ
เท่
มีลูกไฟ
ลูกไหม
มีลูกไฟนะ
โอเคแล้วก็ดีๆก่อนไม่ใส่เดี๋ยวจะใส่ตัวนี้ถ่ายคลิปทุกวัน
เพิ่นกา
โอเค
ขอบคุณมากเพื่อนขอบคุณครับเพื่อนั
คร บโอ้ยหักหักหัก
พอละมั้ง พอแล้วลูก
เฮ้ยอย่ายุ่งกับเพื่อน เรานะ
เรา
เมียพ่อนะลูก
อยู่เฉยๆเพื่อน
เออก็
ใครเพื่อน
เขาเป็นเพื่อนกัน
เพื่อนเพื่อนเซียวเซียวจะมากันได้ผูกไปผูกแขนเนาะ
ไปไป
เฮ้ย
พ่อ
เฮ้ยบักไร เฮ้ยบักอับปีเอ้ยเอาเมียกูมาไอ้เหี้ย